I want nobody but you. I want nobody but you.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต้มยำรวมมิตรเนาะ ต้มยำทะเลรวมมิตรนะคะ นี่เราก็จะมีครบเลยนะคะปลาหมึกกุ้งมีเครื่องต้มยำค่ะแม่อองทำไว้แล้ว ก็มีต้นหอมมีมะนาว
Nobody but you.
นะคะ แล้วก็มีน้ำปลาผงนัวนะคะ คือเราก็จะมาใส่น้ำไปเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไป รอให้น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดเราก็จะใส่ผงใบบุญค่ะ รสเข้มข้นนะคะ ต้มยำอะไรก็ใส่ได้นะคะ ต้มผัด ทอดหมักอะไรก็ได้หมดนะคะ ใบบุญค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ เอาจะตวงใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ตามด้วยผงนัวค่ะ แล้วน้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ ค่ะ ใส่เลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ อ่า ผงใบบุญของเขาก็จะมีเกลืออยู่แล้ว เรายังยังไม่เติมเกลือนะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ เราใส่น้ำปลาลงไปแล้วค่ะ ตามด้วยเครื่องต้มยำของเรานะคะ ที่ทำไว้แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ อ่า หอมแดง กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ และปรุงรสตามใจชอบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก เปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วแต่คน เอ่อ จะกินรสไหนนะคะ ต้มยำก็มีหลาย บางคนก็เน้นเปรี้ยวมาก บางคนก็ปานกลางนะคะ นี่แม่อองก็ใส่ปลาหมึก กุ้งปลาหมึกหอยนะคะ เป็นต้มยำรวมมิตรนะคะ ครบเลยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้จะใช้สูตรเข้มข้นนะคะ สูตรเข้มข้นก็มี นมจืดคาร์เนชั่นนะคะ แล้วก็พริกเผาค่ะ แม่อองไม่ได้ถ่ายให้ดูตะกี้มีพริกเผานะคะ พริกเผาก็ ยี่ห้อไหนก็ใส่ไปนะคะ นี่แม่อองจะใส่พริกเผานะคะ ใส่พริกเผาลงไปเลยค่ะ พริกเผาก็จะออกหวานนะคะ ทีนี้แม่อองก็จะใส่ไม่เยอะ ก็จะออกหวานนะคะ จริงๆแล้วเราจะใส่ พริกใหญ่คั่วแล้วก็ตำก็ได้นะคะ ต้มยำ แต่วันนี้พริก ใหญ่ที่ใช้ตำใส่ต้มยำอ่ะของแม่อองหมดนะคะ ก็เลยใช้พริกเผานะคะ เพื่อนๆจะใช้แบบนั้นก็ได้นะคะ พริกใหญ่มาคั่วคั่วแล้วก็โขกโขกนิดหน่อย ก็ใส่นะคะ อย่างนั้นก็จะอร่อยนะคะ เหมือนกันค่ะ น้ำก็จะเข้มข้นกว่านะคะ ออกแดง อันนี้น้ำเราก็จะอ่อนๆนะคะ ถ้าเราชิมรส ชิมรสก่อนนะคะ ว่า เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ วันนี้แม่อองใช้มะนาวสด เพราะว่ามะนาวในสวนสุกเยอะ ร่วงเต็มเลยนี่มะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมะนาวสดจะทำให้ต้มยำของเราอร่อยมากนะคะ จะไม่ใช้มะขามเลยนะคะ มะขามจะไม่อร่อยเลยนะคะ เพื่อนๆห้ามใส่เลยนะคะ ถ้าใส่มะขามนี่จะเสียรสเลยนะคะ
I want nobody but
ชิมรสอีกทีหนึ่งว่าอร่อยหรือยัง
I want nobody
เสร็จแล้วก็ ใส่นมข้นลงไปนะคะ ไม่ใช่นมข้นนะคะแม่อองพูดผิดนมจืดคาร์เนชั่นนะคะ นี่ จะใส่ลงไปจะเป็นน้ำข้นนะคะ
I want nobody but you.
เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ แค่นี้ก็ได้กินแล้วค่ะ เราซื้อมา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็มาทำเอง ถ้าเราไปซื้อเขาก็แพงอยู่นะคะ ต้มยำรวมมิตรมันหลายอย่างเนาะ ถ้าเราซื้อมาถุงหนึ่งแล้วก็จะมาต้ม ต้มกินร้อนๆกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ข้าวหอมมะลิ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ใส่ ต้นหอมลงไปนะคะ ต้นหอมจะทำให้ออกหวานนะคะ
I want nobody but you.
ค่ะเพื่อนๆเข้ามาชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะแม่อองชิมอีกทีนึงว่าอร่อยหรือเปล่า แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะแม่อองว่าเนาะ
I want nobody
ใช้ได้ต้มยำปลาช่อนก็ทำได้นะคะ นี่ ต้มวันหลังเราจะต้มยำโป๊แตกให้เพื่อนๆดูกิน ดูว่าแม่อองต้มแบบไหนนะคะ ต้มยำโป๊แตกก็อร่อยนะคะ คล้ายๆกันนี่แหละ แต่อันนี้เราต้มยำ น้ำข้นนะคะยำรวมทะเลรวมมิตรค่ะ เสร็จแล้วจะตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินค่ะ ทำแล้วอร่อยค่ะ เราจะกินเปรี้ยวจัดหรือว่าปานกลาง อันนี้บ้านแม่อองกินจะกินรสปานกลางนะคะ จะไม่เปรี้ยวจัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเปรี้ยวจัดก็เติมน้ำมะนาวไปได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ แม่อองก็จะกินข้าวแล้ว เสร็จแล้วสวัสดีค่ะ ต้มยำรวมมิตรค่ะ